โอ้โห วันนี้จัดหนักกว่าเดิมกับบททดสอบของ BYD Seal กับสไตล์ของ maxtv ทั้ง Station Max Brake และ Max Lane Change ติดตามให้ดีในคลิปนี้ โอเคครับ มาที่นี่เลย BYD Seal ของเรา เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า ระยะเบรกของเขาเนี่ยนะครับกับ Max Brake เนี่ยจะ
นี่คือสิ่งที่ฉัน
อยู่ที่เท่าไหร่พร้อมแล้วนะฮะ มาลองดูกันสิว่า ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับ ระยะเบรกจะอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับ BYD Seal โอ้คันเร่งก็บอกชิวๆ โอ้โห ทะลุครับทะลุสำหรับวออ้าวทีมงานเท่าไหร่ครับ โอ้โห36ครับ กับความเร็ว100นะฮะถือว่าเบรกของเขาทำงานได้ดีมากๆแต่ว่าผมแอบไปเห็นโหมดหนึ่งครับ โหมดช่วยเบรกผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะขอลองนะครับโหมดช่วยเบรกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ แต่ตอนนี้ไปรับทีมงานกันก่อนเดี๋ยวผมจะถามทีมงานของ BYD นะฮะ โหมดช่วยเบรกพี่พอทราบ
เออมันเป็นการปรับแป้นเบรกครับ comfort กับ sport sport มันจะเหมือนแบบมันจะสูงกว่า comfort ใช่
อ๋อนี่สิ่งที่ผมถามอยู่ผมรู้สึกว่าผมเหยียบไปเนี่ยมันรู้สึกมันน่าจะไปได้มากกว่านี้อันนี้คือปรับได้
ปอดไปเลยครับ
มาเรามาลองดูตอนนี้เราเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีกลองดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง Max Brake ของเรากับ BYD Seal พร้อมไหมครับ
พร้อมค่
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปเลยโอ้โห
ะ
แต่กันแบบชิวๆครับคันนี้แป๊บเดียวขึ้นเลย100เรียบร้อยฮะ โอ้โห ปกติเคยเจอแต่แบบดึงหลังติดเบาะยังไม่เคยเจอไปข้างหน้ากัน ผมรับประกันได้เลยทีมงานครับเท่าไหร่ครับ36ขออีกหนึ่งที กลับไปที่โหมด
นี่ครับหมดปกติครับ
ด้วยว่าคันนี้มีโหมดช่วยเบรกนะครับเมื่อกี้เราลองโหมดสปอร์ตนะลงมาเหลือ36แล้วถ้าเป็น comfort เนี่ย จะต่างกันหรือเปล่าหรือว่าต่างกันที่ความรู้สึกแป้นเบรกเท่านั้นเดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมๆกันฮะ มีไหมครับแบบลูกค้าลองเบรกแบบนี้
มีครับมี
มีกระทืบเบรกแบบนี้เหมือนกัน จัดไป อันนี้เราลองเพื่อให้ลูกค้าที่ได้ดูเนี่ยจะได้มั่นใจ ในการใช้รถของ BYD ครับพร้อมแล้วไปนะฮะ เงียบเลย อ้าวจัดไปครับ100โอ้อันนี้ต่างแบบชัดเจน ความรู้สึกในการเหยียบเบรกเนี่ยอันนี้มีตัวเรื่องของตัวระบบช่วยมาเท่าไหร่ครับ37ต่างขึ้นมา1โอ้โหนี่แบบชัดเจนเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากได้เบรกแบบอยู่ก็อย่าลืมปรับโหมดช่วยเบรกให้เป็นสปอร์ตขอบคุณพี่ๆมากครับ
คร
เดี๋ยวัขอรบกวนอีกแน่นอน
บ
มาครับเราจะเข้าสู่บททดสอบที่ ผมว่าหินที่สุดในการทดสอบรถของ maxtv แล้วก็ว่าได้นั่นก็คือ Max Lane Change นั่นเองครับ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าเราจะทำ speed อยู่ที่ 80 90 นะครับ บางคันก็ลองที่ 100 นะครับ แต่ต้องบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับสถานที่ที่เรามาลองเนี่ยนะครับพื้นถนนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราจะลองแค่ 80 และ 90 เท่านั้นนะครับ มาลองกันที่โหมด normal นะครับกับ BYD Seal ของเราก่อนเลยครับพร้อมแล้วไป้าย เอาที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะครับสำหรับคันนี้ ประมาณ 82 83 ครับ สบายๆครับคันนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าด้วยพวงมาลัยที่คมจัดนะครับ เมื่อกี้จังหวะโยกแรกเนี่ยมีผมไปโดนไพลอนนะครับ อันนี้เป็นความผิดพลาดของผมเองนะฮะ ถือว่าคมมากครับ แล้วก็ช่วงล่างถือว่าหนึบกว่าทุกคันที่ลองมาอย่างแน่ๆนะฮะ มาเดี๋ยวลองดูครับ เราจะขยับเพิ่มมานะครับเป็น 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ต้องบอกครับว่าพวงมาลัยคมกว่า มาครับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห normal ไม่เข้าครับ จังหวะเลี้ยวนี่ under ไปเลย โอ้โห เอาละมาเรามาลองกันต่อครับ เราเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ BYD Seal กับตัว Performance ตัวนี้เนี่ยนะฮะ Feeling จะต่างกันหรือเปล่าครับพร้อมแล้วไปลองกันที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนเลย ชิวๆ 80 นี่เข้าได้เหมือนเดิมครับ สบายๆ แต่ต้องบอกนะจังหวะที่ โยกรถเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอาการมันออกจากแก้มยางหรือเปล่า เพราะว่า feeling ของตัวผมที่จับได้เนี่ยคือมันมีการโยกออกไปทาง ซ้ายแล้วก็ขวาเนี่ยพอสมควรเลย อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะฮะ อาจจะเป็นด้วยแก้มยางที่เขาให้มาเป็นยางแบบ comfort นะครับผม ได้ถามทางทีมงานนะครับว่า น่าจะเปลี่ยนยางสักนิดนึงน่าจะ ได้ performance ที่ดีขึ้น เอาละฮะ แต่เราก็ทดสอบแบบตรงๆแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นแล้วต่อไปครับ Max Lane Change กับ Speed 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลองดูครับ 90 ครับ จัดไปฮะ โอ้โห ไม่เข้าครับ เอาละฮะ อันนี้แบบชัดเจนเลยนะครับ จังหวะโยกของรถเนี่ยมีอาการให้เห็นชัดเจนเลย แต่อาการโยกเนี่ยไม่ได้มาโยกจาก ตัวของช่วงล่างนะฮะ แต่ความรู้สึกของผมเนี่ยน่าจะโยกจากยาง เอาละมาเดี๋ยวลองครับ เพิ่มพี่ๆนะฮะ งานจาก BYD ดูซิว่า เพิ่มน้ำหนักแล้วจะช่วย BYD Seal ของเราได้หรือเปล่า มาลองไปพร้อมๆกันครับ ขอต้อนรับพี่ๆอีกหนึ่งครั้งครับ
เย
เข้าสู่ Max Lane Change นะฮะ
้
โอ้เสียงเริ่มอ่อยลงเรื่อยๆ <laughs> เสียงเริ่มค่อยๆอ่อยลงเรื่อยๆ เป็นผู้ประสบภัยเลยครับ
มันยมแดดค่ะ
อ๋อ เอาจริงวันนี้ร้อนจริงครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะฮะในโหมดสปอร์ตของ BYD Seal Performance ตัวนี้ ต้องบอกนะผมว่าเป็นที่ยางจริงๆ เพราะว่าอาการมันออกจากยางมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาลองกันที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนเลยนะฮะ ไปแบบชิวๆก่อน Max Lane Change ของเรานะครับ
รวมร่าง รวมร่าง
เหมือนรวมร่างกันแล้วข้างหลัง
เห็นไหม รู้สึกไหมครับจังหวะเลี้ยวแรกไม่เท่าไหร่แต่พอเลี้ยวกลับเนี่ยมันมีจังหวะแบบโยกออกไป
ยำ ยำเลยครับ เดี๋ยวที่
feeling มันเหมือนมันมาจากยางพอสมควรมาแล้วลองอีกหนึ่งรอบเป็นแบบ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ้าง ปกติพี่ขับรถไม่เร็วอะครับ
ครับครับ
ครับ
ครับไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ฮะ
เริ่มอ่อย
เสียงเริ่มอ่อยกันทุกคน
ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่
มาเอาไฟไหลๆก่อน
เดี๋ยวเราต้องดันตัวกันไว้เดี๋ยวเราจะรวมร่างกัน
เก่งไว้เก่งไว้เราต้องเก่งพี่ โอ้โห
รวมร่างไปแล้ว
ขาเขาไปอยู่ข้างในเลย
อันนี้นี่คือสไลด์ให้เห็นชัดเจนเลย <laughs> ว่าสไลด์ออกไปข้างๆไหนๆเรามากันขนาดนี้แหละ ครับเพราะว่ามันยังคาอยู่ครับ
อ
โหมืดที่พี่ทำให้ผมรู้จัก
ม
<laughs> แล้วนี่คือครั้งแรกเลยดีกว่าครับที่มีพี่ๆมานั่งด้วย
เริ่มรวมละ
มาลองดูครับที่90นะครับแล้วเราปิดระบบไปเลย
อันนี้เปิด
อันนี้เปิดหรือปิด
ใช่อันนี้เปิดครับ
อันนี้ปิดนะครับ
อาจจะปิดนะฮะ
โอเค
เหมือนขึ้นยานเลยอ่ะ
เครื่องเล่น โอ้ยผมไม่หนีกันนะจะเปิดหรือปิดไม่หนีกันเท่าไหร่ <laughs> อ้าวเรียบร้อยครับทดสอบจากทั้ง3รอบนะครับแบบมีพี่ๆมานั่งนะครับผม สั่นเลยอะพี่
หน้าผมซีดเลย
โอ้โห
ปกติเดิม
เดิมๆจากโรงงาน
ปกติเดิมๆจากโรงงาน อ้าวเรียบร้อยครับนี่คือ Max Lane Change นะครับกับ BYD Seal นั่นเองขอบคุณพี่ๆครับ จบแล้วจบแล้ว
เย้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 
นั่นแหละครับคือบททดสอบนะครับกับ BYD Seal นะฮะจากทาง maxtv ของเรานั่นเองนะครับต้องบอกนะครับว่าเรื่องของความแรงนี่โอ้โหผมให้เป็นอันดับหนึ่งของตอนนี้เลยกับรถที่ผมเคยทดสอบมานะฮะเรียกว่าดึงหลังติดเบาะของแท้ต้องคันนี้เลย BYD นะฮะ Seal นั่นเองฝากไว้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับที่ศูนย์ ออโตเพียเทพารักษ์แห่งนี้นะครับเขาบอกครับพร้อมส่งมอบนะครับ BYD Seal นะฮะ ทุกรุ่นทุกสีใครอยากสนใจอยากมาทดสอบก็มาที่นี่ได้เลยนะครับบอกเลยว่าศูนย์บริการเขาสวยมากๆครับและยังไงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับศูนย์บริการนะครับ BYD Autopia เทพารักษ์มากๆนะครับสำหรับรถนะครับ BYD Seal ที่ให้เราได้ไปทำการทดสอบยังไงวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันครับ